สวัสดีครับ หลังปัญหาอุทกภัยได้ผ่านพ้นไป สิ่งที่ตามมาคือการให้ความช่วยเหลือและการฟื้นฟูสถานที่ต่างๆ และวัดดอนหนาดนะครับผมเป็นอีกวัดหนึ่งที่ประสบอุทกภัยในครั้งนี้
น้ำท่วมยิ่งมากเท่าไร น้ำใจไทยยิ่งมากกว่านั้นเราคนไทยไม่เคยทิ้งกันเราคนไทยไม่ทอดทิ้งกันจะฝ่าวิกฤตน้ำไปด้วยกันจะฝ่าวิกฤตนี้ไปด้วยกัน น้ำใจทนท่วม รวมแก้ปัญหา น้ำเนื้อไหลบ่า นาไหลลมจม
เอาละและนี่คือผู้พี่พวกที่มารับประทานอาหาร ในบริเวณวัดดอนหนาด เป็นอะไรที่เยี่ยมพอสมควรเลย มีทั้ง อาหารทุกประเภท ไม่ว่าจะเป็นอาหารจีน อาหารฝรั่ง อาหารไทย หรือเป็นอาหารอีสานของเราเนี่ย รสชาติของมันเนี่ย นุ่มลิ้นจริงๆ เดี๋ยวเราไปพบกับคุณเป็ดกันเลย ไป
ร้อยวันพันปี ก็มีเพียงครั้งนี้ ที่น้ำฝนไหลรี น้ำที่ไหลบ่า หลังเลือดน้ำตา สู้แรงวารี มีแต่เพียงศรัทธา แห่งความรักและผูกพัน น้ำท่วมยิ่งมากเท่าไร น้ำใจไทยยิ่งมากกว่านั้นเราคนไทยไม่เคยทิ้งกันเราคน
สวัสดีครับ เดี๋ยวเราจะไปพบกับ ประธานกันเลยนะฮะ เดี๋ยวเราจะเอาน้ำไปท่านทานกัน ได้ดื่มกัน เอาสวัสดีครับ สวัสดีครับท่านประธานครับ เออกินน้ำครับ กินน้ำ โอ้ยเมื่อยปะครับ เป็นไงครับวัตถุประสงค์ในการจัดงานนี่เป็นไง เออครับ
อ๋อก็เพื่อ บูรณะปฏิสังขรณ์วัดนะครับ ที่มันถูกน้ำท่วมนะครับ
หมดหลายเนาะครับ <laughs>
ครับหลายแห่งครับผมเหมือนกัน
ครับ
สำหรับวัตถุประสงค์นะครับก็คือ
ครับ
พัฒนาพื้นที่แล้วก็ฟื้นฟู พื้นที่ที่ถูกน้ำท่วมก็คือ วัดป่าดอนหนาดนี่ก็ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมในครั้งนี้นะครับ
ครับ
เราก็เลย มา บูรณะปฏิสังขรณ์วัดให้แบบดีขึ้น ปรับภูมิทัศน์แล้วก็ เอาอุปกรณ์เครื่องใช้นี่มาถวายเพื่อความจำเป็นนะครับ ให้วิถีชีวิตของพระสงฆ์และก็แม่ชีที่จำวัดอยู่นี่นะครับ
ครับ
ดีขึ้นครับ
อ๋อ นี่คือวัตถุประสงค์นะครับ ถ้าคุณก็เป็นนะครับทีมงานนะครับ
ครับ
น้ำท่วมยิ่งมากเท่าไร น้ำใจไทยยิ่งมากกว่านั้นเราคนไทยไม่เคยทิ้งกันเราคนไทยไม่ทอดทิ้งกันจะฝ่าวิกฤตน้ำไปด้วยกันจะฝ่าวิกฤตนี้ไปด้วยกันน้ำท่วมยิ่งมากเท่าไร น้ำใจไทยยิ่งมากกว่านั้นเราคนไทยไม่เคยทิ้งกันเราคนไทยไม่ทอดทิ้งกันจะฝ่าวิกฤตน้ำไปด้วยกันจะฝ่าวิกฤตนี้ไปด้วยกันจะฝ่าวิกฤตน้ำไปด้วยกันจะฝ่าวิกฤตนี้ไปด้วยกัน น้ำท่วมยิ่งมากเท่าไรน้ำใจไทยยิ่งมากกว่านั้นเราคนไทยไม่เคยทิ้งกันเราคนไทยไม่ทอดทิ้งกันจะฝ่าวิกฤตน้ำไปด้วยกันจะฝ่าวิกฤตนี้ไปด้วยกัน น้ำใจทนท่วม รวมแก้ปัญหา น้ำเนื้อไหลบ่า
ครับก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับการทำงานของพวกเรานะครับในวันนี้นะครับ ก็เราหวังว่านะครับ วัดป่าดอนหนาดแห่งนี้จะเป็นที่พึ่งทางจิตใจ สำหรับชาวบ้านในละแวกนี้ได้อย่างดีนะครับและตลอดไป พวกเรา กลุ่มเยาวชนน้ำชี ไอ ที Error ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
น้ำใจไทยยิ่งมากกว่านั้น เราคนไทยไม่เคยทิ้งกันเราคนไทยไม่ทอดทิ้งกันจะฝ่าวิกฤตน้ำไปด้วยกันจะฝ่าวิกฤตนี้ไปด้วยกัน ร้อยวันพันปี ก็มีเพียงครั้งนี้ ที่น้ำฝนไหลรี น้ำที่ไหลบ่า หลังเลือดน้ำตา สู้แรงวารี มีแต่เพียงศรัทธาแห่งความรักและผูกพัน น้ำท่วมยิ่งมากเท่าไร น้ำใจไทยยิ่งมากกว่านั้นเราคนไทยไม่เคยทิ้งกันเราคนไทยไม่ทอดทิ้งกันจะฝ่าวิกฤตน้ำไปด้วยกันจะฝ่าวิกฤตนี้ไปด้วยกันน้ำท่วมยิ่งมากเท่าไร น้ำใจไทยยิ่งมากกว่านั้น เราคนไทยไม่เคยทิ้งกัน เราคนไทยไม่ทอดทิ้งกัน จะฝ่าวิกฤตน้ำไปด้วยกัน